สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม เชลซีเอาชนะฟูแล่ม สองต่อศูนย์ วูลแฮมป์ตันแพ้กับเอเวอร์ตัน สองต่อสาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้กับบอร์นมัธ ศูนย์ต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเบอร์ลี่ สามต่อสอง ซันเดอร์แลนด์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง และลีดยูไนเต็ดก็เสมอกับนิวคาสเซิลไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเชลซีมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สองเป็นอาร์เซนอลมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่หกคะแนน ที่สี่เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่หกคะแนน ที่ห้าเป็นเอเวอร์ตันมีอยู่หกคะแนน ที่หกเป็นซันเดอร์แลนด์มีอยู่หกคะแนน ที่เจ็ดเป็นบอร์นมัธมีอยู่หกคะแนน ที่แปดเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่สี่คะแนน และที่เก้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่สี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นไบรตันมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเก้าวูลแฮมป์ตัน และที่ยี่สิบเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม อาราเบสเสมอกับแอตเลติโกมาดริดหนึ่งต่อหนึ่ง เรอัลโอเบโดเอาชนะเรอัลโซเซดัดหนึ่งต่อศูนย์ คิโรนาแพ้เซบีย่าศูนย์ต่อสอง และเรอัลมาดริดก็เอาชนะเรอัลมายอร์กาไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นบียาร์เรอัลมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นบาร์เซโลนามีอยู่หกคะแนน และที่สี่เป็นแอตเลติกบิลเบาก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเรอัลมายอร์กามีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเก้าเลมันเต้ และที่ยี่สิบคิโรนาสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง โบโลญญาเอาชนะโคโมหนึ่งต่อศูนย์ ปาม่าเสมอกับอาตาลันตาหนึ่งต่อหนึ่ง นาโปลีเอาชนะกายาลีหนึ่งต่อศูนย์ และปิซ่าก็แพ้กับโรม่าไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นนาโปลีมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นเคลมเนเซ่มีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นโรม่ามีอยู่หกคะแนน และที่สี่เป็นอินเตอร์มิลานก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดลาซิโอ ที่สิบเก้าโตริโน และที่ยี่สิบซาสโอโล สามทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ฮอฟเฟนไฮม์แพ้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปหนึ่งต่อสาม อาร์บีเลปซิกเอาชนะไฮเดนไฮม์สองต่อศูนย์ แวร์เดอร์เบรเมนเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสามต่อสาม สตุตการ์ดเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคหนึ่งต่อศูนย์ และเอาบวกก็แพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปสองต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นซังเปาลีมีอยู่สี่คะแนน และที่สี่เป็นวอล์ฟบวกก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกไมศูนย์ห้า ที่สิบเจ็ดไฟบวก และที่สิบแปดไฮเดนไฮม์สามทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ลอริยองแพ้กับลิวหนึ่งต่อเจ็ด นองเอาชนะโอแซหนึ่งต่อศูนย์ และตูรูสก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสามประตูต่อหก ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นลิวมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สามเป็นโอลิมปิกลียงมีอยู่หกคะแนน ที่สี่เป็นลองมีอยู่หกคะแนน และที่ห้าเป็นสตาร์บุกก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเลออาฟ ที่สิบเจ็ดปารีส เอฟ ซี และที่สิบแปดเมตสามทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่โวเลนดัมเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหนึ่งต่อหนึ่ง คีลาวินเสมอกับโกเฮดอีเกิลสองต่อสอง พี เอส วี เอลเฟนแพ้กับเทลสตาร์ศูนย์ต่อสอง และเอ็กซ์ซิเออร์ก็เอาชนะเทเวนเต้ไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นไนเมเกนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่แปดคะแนน และที่สี่เป็นเฟนูดก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นฮิลาวินมีอยู่สองคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นฟอร์ทูน่าซิทาร์มีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สิบแปดเป็นเฮลาเคิลก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ คาซาปีอาแพ้กับนาซิออนาลศูนย์ต่อสอง วิตเตเลียกิมาไลเสมอกับอาโรกาหนึ่งต่อหนึ่ง เอ วี เอส ฟูเตโบแพ้กับฟาเมริคาศูนย์ต่อหนึ่ง และสปอร์ติ้งลิสบอนก็แพ้กับ เอฟ ซี ปอร์โตไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นฟามาริคามีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นโมไลเลนเซ่ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็น เอ วี เอส ฟูเตโบมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเจ็ดซันตาคาร่า และที่สิบแปดทอนเดล่าสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ มาเทเวลเสมอกับคิวมานอกสองต่อสอง และลิวิสตันก็แพ้กับฮาร์ตไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นฮาร์ตมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นเซลติกมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นคิวเบเนียนมีอยู่สี่คะแนน และที่สี่เป็นมาเทเวลก็มีอยู่สี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นดันดียูไนเต็ดมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นฟาวเคิร์กมีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สิบสองเป็นอาเบอร์ดินก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ โคคาเอลิสปอร์เสมอกับเคเซลิสปอร์หนึ่งต่อหนึ่ง คาซิมปาซาแพ้กับกาเซียอัมเตสสองต่อสาม กาลาตาสไลเอาชนะลิเซสปอร์สามต่อหนึ่ง และอันตันยาสปอร์ก็แพ้กับคารากุมลุกไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นกาลาตาสไลมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นแท็บซันสปอร์มีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นเกสเตเป้มีอยู่แปดคะแนน และที่สี่เป็นคอนยาสปอร์ก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นลิเซสปอร์มีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเจ็ดคาซิมปาซาและที่สิบแปดเกนเคเบลิจี้สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก เมเชเลนเอาชนะลาอัลลาลูเวีย สามต่อสอง เวสเตอร์โลเอาชนะรอยัลอันเวิร์ด สองต่อศูนย์ และชาเลลัวก็เอาชนะเดนเดอร์ไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นแซงทูเดนมี สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นยูนิยงแซงกิรุตมี สิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นเมเชเลนมี สิบเอ็ด คะแนน และที่ สี่ เป็นอันเดอร์เลตก็มีอยู่ เก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นลาอัลลาลูเวียมีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สิบห้า เป็น โอ เอช ลูเวนมีอยู่ สี่ คะแนน และที่ สิบหก เป็นเดนเดอร์ก็มีอยู่ สอง คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หนึ่ง อัลฟาเตแพ้กับอัลไฟฮา หนึ่งต่อสอง อัลคาดิซิยาเอาชนะอัลนัดมา สามต่อหนึ่ง และอัลอักดุกก็แพ้กับอัลอิติฮัดไป สองประตูต่อห้านะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สาม นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แพ้กับราชบุรี เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อสอง ลำพูนวอริเออร์เสมอกับชลบุรี เอฟ ซี สองต่อสอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง และการท่าเรือ เอฟ ซี ก็เสมอกับระยอง เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นราชบุรี เอฟ ซี มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ หก คะแนน ที่ สี่ เป็นอยุธยายูไนเต็ดมีอยู่ สี่ คะแนน ที่ ห้า เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่ สี่ คะแนน และที่ หก เป็นเชียงรายยูไนเต็ดก็มีอยู่ สี่ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบห้า เป็นระยอง เอฟ ซี มีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ สิบหก เป็นอุทัยธานี เอฟ ซี ก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก สอง เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สี่ จันทบุรี เอฟ ซี เอาชนะหนองบัวพิชญ เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ แพร่ยูไนเต็ดเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง และสงขลา เอฟ ซี ก็เอาชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป สามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นราศีสไลยูไนเต็ดมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นสงขลา เอฟ ซี มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สี่ เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ ห้า เป็นจันทบุรี เอฟ ซี มีอยู่ เจ็ด คะแนน และที่ หก เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดก็มีอยู่ หก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นปัตตานี เอฟ ซี มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบเจ็ด นครปฐมยูไนเต็ด และที่ สิบแปด บางกอก เอฟ ซี สอง ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด โยโกฮาม่า เอฟ ซี เสมอกับโตเกียววาดี้ ศูนย์ต่อศูนย์ วิสเซลโกเบเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส หนึ่งต่อศูนย์ และเกียวโตแซงกาก็เอาชนะฟาชิโนโอคายาม่าไป ห้าต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นเกียวโตแซงกามีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนน ที่ สาม เป็นคาชิมะแอนเลอร์มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน และที่ สี่ เป็นมาชิดะเซเวียก็มีอยู่ ห้าสิบ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นโชนันเบมาเล่มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นอัมบริเนียตะก็มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เชจูยูไนเต็ดแพ้กับกวางจู เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่ง อุนซันฮุนได เอฟ ซี แพ้ชนบุฮุนไดมอเตอร์ศูนย์ต่อสอง และแทกู เอฟ ซี ก็เอาชนะสุวรรณ เอฟ ซี ไปสามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์มีอยู่หกสิบสามคะแนน ที่สองเป็นคิมชองซังมูมีอยู่สี่สิบหกคะแนน ที่สามเป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่สี่สิบสี่คะแนน และที่สี่เป็นแทจอนซิติเซนก็มีอยู่สี่สิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นเชจูยูไนเต็ดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็น เอฟ ซี อันยังมีอยู่สามสิบคะแนน และที่สิบสองเป็นแทกู เอฟ ซี ก็มีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ สโต๊กซิตี้แพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนศูนย์ต่อหนึ่ง ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เอาชนะชาตันสามต่อหนึ่ง มิดเดิลสโบรเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอกับโคเวนทรีสองต่อสอง บริสตอลซิตี้เอาชนะฮัลซิตี้สี่ต่อสอง อิปสวิชทาวน์เสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้สองต่อสอง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้สวอนซีศูนย์ต่อสอง มิลวอลแพ้กับเล็กแฮมศูนย์ต่อสอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์แพ้กับนอริชศูนย์ต่อสอง พอร์ตสมัธเอาชนะเพสตันหนึ่งต่อศูนย์ และวัตฟอร์ดก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นสโต๊กซิตี้มีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นเลสเตอร์ซิตี้ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่โฮลสไตน์คีนแพ้กับฮันโนเวอร์หนึ่งต่อสอง โบคุมแพ้กับไพรเซนมุนสเตอร์หนึ่งต่อสอง ไอทัดบลัชไวเสมอกับบิเลเฟลหนึ่งต่อหนึ่ง และฟอร์ทูน่าเดสดอฟก็เสมอกับคันสลูไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นฮันโนเวอร์มีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นเอเวสแบกมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นคันสลูมีอยู่แปดคะแนน และที่สี่เป็นบิเลเฟลก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นโบคุมมีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีอยู่สองคะแนน และที่สิบแปดเป็นเนิร์นแบกก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง มันตัวเอาชนะเปสคาร่าสองต่อหนึ่ง ยูเวสตาเบียเสมอกับเวเนเซียศูนย์ต่อศูนย์ สเปเซียเสมอกับคันตันโซโลศูนย์ต่อศูนย์ เชเซนาเสมอกับเอนเตล่าหนึ่งต่อหนึ่ง และปาเลโมก็เสมอกับโฟซิโนเน่ไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเชเซนามีอยู่สี่คะแนน ที่สองเป็นโฟซิโนเน่มีอยู่สี่คะแนน ที่สามเป็นปาเลโมมีอยู่สี่คะแนน และที่สี่เป็นเวเนเซียก็มีอยู่สี่คะแนน และผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ราซิ่งซันตาเดเอาชนะเซลตา เอฟ ซี ไปสี่ต่อหนึ่ง และอัลเบเยโดลิดเสมอกับคอร์โดบาศูนย์ต่อศูนย์ และคาสเตยอนก็เสมอกับซาราโกซาไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นราซิ่งซันตาเดมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นสปอร์ติ้งคิคอนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นเลอัลเบเยโดลิดมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเก้ามิลันเดส ที่ยี่สิบกรานาดา ที่ยี่สิบเอ็ดเลโอเนซา และที่ยี่สิบสองเซลตา เอฟ ซี สี่ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ